สวัสดีครับผมบุลกร ศิริพงษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการครับ
สวัสดีค่ะ เบญจวรรณ สุรพล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางนะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของผลการดำเนินงานในช่วงปีที่ผ่านมาว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนี่ยว่า
ค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางของเราเนี่ยมีการทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับแล้วก็อยากจะให้เบนช่วยแนะนำว่าโครงการตัวไหนสำหรับปีนี้เนี่ยที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ พี่ไอซ์สำหรับโครงการปีนี้นะคะที่น่าสนใจนะคะที่จะขอยกมาเนาะก็จะเป็นโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรังค่ะ เพราะอะไรถึงยกตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเกษตรกรนะคะให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมากค่ะ
อืม ทราบมาว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นทางรอดของเกษตรกรแล้วนะเบนมันไม่ใช่ทางเลือกแล้วเนื่องจากว่าอำเภอหนองฉางของเราเนี่ยมีสภาพพื้นที่นะครับในการทำการเกษตรเนี่ยในบางช่วงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีปัจจัยที่จำกัดอย่างเช่น สภาพดินเสื่อมโทรมนะครับสภาพแหล่งน้ำที่มันไม่เอื้ออำนวยนะในช่วงที่เขาทำนาปรังเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะติดติดปัญหาแน่ๆนะครับเชื่อว่าโครงการตัวนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรของของอำเภอหนองฉางของเราได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะเพราะว่าทางเลือกที่ดีอะเนาะก็คือเราต้องหาพืชตัวอื่นนะคะมาปลูกทดแทนนะคะเพราะว่าอะไร
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าด้วยปัจจัยที่มันจำกัดอะเนาะอย่างที่พี่ไอซ์เล่าไปอะค่ะเพราะฉะนั้นพืชที่เราจะต้องเอามาปลูกได้เนี่ยก็ต้องเป็นพืชที่อายุสั้นใช่ไหมอย่างแรกเลยแล้วก็เป็นพืชที่ใช้น้ำในปริมาณที่น้อย
อ่าใช้น้ำน้อยครับ
อ่ะแล้วสุดท้ายก็คือต้องเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรของเราด้วยอะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไป ลองดูผลสัมฤทธิ์ไหมของโครงการนี้ว่าหลังจากที่มีการทำกิจกรรมดำเนินโครงการไปแล้วเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง
นะ
นะครับพี่มีพี่มีภาพบรรยากาศในการดำเนินกิจกรรมของโครงการนี้มาฝากเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยไปเลยครับ
ได้ค่ะ อ่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วินันดา ฤทธิ์เต็มค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ พื้นที่ของอำเภอหนองฉางนะคะ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะคะ เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพทำนา ทำสวน แล้วก็ทำไร่เป็นหลักนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรน่ะจะปลูกข้าวนาปี แล้วก็ข้าวนาปัง โดย โดยปลูกปีละ สอง รอบนะคะ แต่เมื่อช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เกษตรกรเนี่ยประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วง แล้วก็ปัญหาภัยแล้งนะคะ ทำให้เกษตรกรเนี่ยปลูกข้าวได้ปีละ หนึ่ง รอบนะคะ ก็คือข้าวนาปี แต่ผลผลิตที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวได้เนี่ย อ่า ได้น้อยนะคะหรือไม่เพียงพอเนาะทำให้เกษตรกรเนี่ย มีรายได้ไม่เพียงพอในการดำรง ชีวิตประจำวันของเขานะคะและกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้มีโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายทดแทนการทำนาปังนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางนะคะก็ได้นำโครงการนี้มาส่งเสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะโดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรเนี่ยลดพื้นที่การทำนาปรังนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชผักแล้วก็พืชใช้น้ำน้อยที่มีอายุไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะอย่างตัวอย่างของแปลงมะเขือเทศแปลงนี้นะคะเกษตรกรแปลงนี้เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายเนี่ยมาสองปีละเนาะซึ่ง ที่เกษตรกรเลือกปลูกมะเขือเทศเนี่ยเพราะว่า สามารถสร้างรายได้ให้กับเขานะคะโดยต่อหนึ่งรอบการผลิตเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทแล้วก็เมื่อเทียบกับนาปังจะเห็นได้ว่า มีรายได้ที่สูงกว่ามากเนื่องจากนาปังเนี่ย ผลตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ไร่ละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนาะเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ถือว่าน้อยกว่ามากเกษตรกรก็จึงปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชหลากหลายแทนการทำนาปังเนาะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคาดว่าเกษตรกรเนี่ยจะให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ย เนี้ยเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นทางรอดแล้วก็ทางเลือกให้ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างครับ
อ่าพอเห็นแบบนี้แล้วนะคะพี่ไอซ์รู้สึกว่าโครงการเนี้ยมันตอบโจทย์จริงๆเลยค่ะให้กับเกษตรกรในพื้นที่อะค่ะ
อืม มันแต่มันไม่ใช่เพียงเท่านี้นะเบนพี่มีข้อมูลที่จะชี้ให้เห็นถึงเสียงตอบรับอะครับที่มาจากเกษตรกรแต่เดี๋ยวเราไปฟังข้อสรุป จากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการนี้ว่ามันมีข้อมูลอะไรที่สำคัญสำคัญแล้วก็น่าสนใจในโครงการนี้กันบ้างไปฟังจากเขาเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาขาวขำนะครับนักวิชาการส่งเสริมเกษตรปฏิบัติการนะครับรับผิดชอบโครงการนะครับส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปังนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางครับได้มีการประชาสัมพันธ์การรับรู้นะครับและรับทราบให้เกษตรกรนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ มา สมัครนะครับที่จะเข้าร่วมนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีเกษตรกรนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับของอำเภอหนองฉางนะครับจำนวน สามร้อยยี่สิบ รายนะครับ แบ่งเป็นชนิดพืช สี่ ชนิดพืชนะครับได้แก่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพืชผัก ถั่วเขียวแล้วก็ถั่วเหลืองฝักสดนะครับมีเกษตรกรที่เข้าร่วมนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบรายนะครับพืชผักนะครับหกสิบสามรายนะครับ แล้วก็ถั่วเหลืองฝักสดนะครับยี่สิบสามรายนะครับแล้วก็ถั่วเขียวนะครับแปดสิบสี่รายนะครับสำหรับปัจจัยการผลิตนะครับก็จะให้เกษตรกรนะครับเลือกตามความต้องการของชนิดพืชนะครับเพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของเกษตรกรนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับที่ปลูกข้าวโพดนะครับ เกษตรกรก็จะรับปัจจัยนะครับเป็นสารกำจัดแมลงนะครับแล้วก็สารกำจัดโรคพืชนะครับ กลุ่มเกษตรกรที่ปลูก ถั่วเขียวนะครับ เกษตรกรก็จะรับปัจจัยนะครับเป็นสารกำจัดแมลงนะครับแล้วก็อาหารเสริมนะครับเช่นฮอร์โมนนะครับ กลุ่มเกษตรกรที่ปลูก พืชผักนะครับก็จะรับปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ตะข่ายนะครับแล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกถั่วเหลืองฝักสดนะครับก็จะรับปัจจัยเป็น ท่อ พี วี ซี นะครับแล้วก็ฮอร์โมน ฮอร์โมน พืชครับ ทั้งหมดทั้งมวล นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกรนะครับที่จะนำไปใช้ของแต่ละชนิดพืชนะครับหลังจากที่เราจัดสรร ปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรแล้วนะครับแล้วก็จะลงพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยมนะครับ แปลงเกษตรกรนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับพร้อมกับให้คำแนะนำให้แก่เกษตรกรนะครับที่ยังขาดองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ถือว่าโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายทดแทนนาปังเป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกรนะครับที่ปลูกข้าวนาปังนะครับหันมาปลูกพืช หลากหลายนะครับ พืชอายุสั้นหรือพืชใช้น้ำน้อยนะครับเพราะว่าการทำนาปังนะครับมีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะครับส่วนการปลูกพืชอายุ สั้นนะครับหรือพืชน้ำน้อยนะครับ จะใช้ใช้น้ำนะครับที่น้อยแล้วก็ต้นทุนการผลิตก็จะลดน้อยลงด้วยครับ
เห็นไหมครับว่าเสียงตอบรับจากเกษตรกรเนี่ยให้ความสนใจกับโครงการนี้มากขนาดไหนนะครับ ทั้งจำนวนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับ ทั้งความหลากหลายของชนิดพืชที่เข้าร่วมโครงการ นะครับ ปัจจัยการผลิตที่เราให้การสนับสนุนตัวเกษตรกรด้วยในการนำไปจัดทำแปลงเรียนรู้เนี่ยนะฮะก็ คาดเดาเนาะว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะ น่าจะมีจำนวนเกษตรกรที่สนใจเพิ่มขึ้นแน่ๆ นะครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะพี่ไอซ์เนาะ เออหนูยังมีเสียงตอบรับจากเกษตรกรนะคะที่เข้าร่วมโครงการกับเราในปีนี้เนาะว่าเขาอะมีความรู้สึกอย่างไรเนาะหรือได้ประโยชน์อย่างไรจากการเข้าร่วมโครงการในปีนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
กระผมนายประสานวัดเกลี้ยวพงศ์ อยู่หมู่บ้านที่สิบเอ็ด หมู่บ้านทับสะเหลา ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับทำอาชีพหลักปลูกข้าวเป็นหลัก ก็มีเชื้อโรคเชื้อรามั่งแมลงนี่แน่นอนอยู่ ครับ เชื้อราโรคแมลง บางปีบัวอีกอะเมื่อก่อนบัวลงแย่เลย ยี่สิบไร่ที่สี่เกียนนะบัวลงอะ
รู้จักโครงการพืชหลากหลายได้ยังไง
ก็รู้จากทางเกษตรนี่แหละ ไปประชุมกันมั่งอะไรมั่ง ถั่วเขียวผิวมันครับก็ รู้จักตัวนี้ได้ดี อย่างอย่างอื่นไม่เคยพันธุ์อื่นไม่เคยรู้ เคยทำบ่อย ใช้น้ำน้อย ประหยัดน้ำ แล้วก็ได้เงินไว คนที่สนใจพืชหลากหลายก็ให้มาร่วมโครงการ ด้วยกัน
สวัสดีค่ะ นางโชศรีพุทธัง อ่า อาชีพหลักเราก็ทำเกษตร เกษตรกรนี่แหละค่ะ โครงการพืชหลากหลาย อ่า ท่านเกษตรมาแนะนำค่ะ เราเข้าร่วมโครงการพืชหลากหลาย มาได้สามปีกว่าแล้ว พืช พืชที่เราเข้าโครงการถั่วเหลืองผักสด ข้อดีคือ คือเขามีอายุสั้น ใช้น้ำน้อย อายุ อายุของมันจะหกสิบถึงหกสิบห้าวันถึงเจ็ดสิบวัน เก็บเกี่ยว ราคาต่อตัน ตันละหมื่นเจ็ดค่ะ ดีกว่าทำ ดีกว่าทำนา ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิต เช่นท่อ บี พี ซี อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ผลิตในการ ทำถั่วเหลืองฝักสด เป็นความต้องการของเราโดยตรง เพราะถือ เป็นโครงการที่ดีที่ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ทดแทนการทำนาปัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางราตรีเวชเกษตรกร เกษตรกรตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรทำนาค่ะ แล้วก็พืชหลังนาก็ทำถั่วค่ะ ที่เข้าร่วมโครงการ พืชหลากหลายคือถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวมันดีตรงที่ใช้น้ำน้อยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยยาไม่ต้องใช้เท่าไหร่ ราคาผลผลิตก็พอได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมายุรีอินเล็กนะคะ เมื่อก่อนนี้เคยทำนา เอ่อ แล้วก็มาทำนาปัง อันนี้เปรียบเหมือนกับว่าเป็นพืชหลังนา จากหลังการทำนาปี จากเคยทำนาปังก็มาหาผัก เอ่อ หลายๆอย่างปลูก อย่างเช่นมะเขือเทศ นะคะ คือ เอ่อ ที่เริ่มปลูกมาก็คือว่าทดลองมาก่อนเริ่มแรกไม่เยอะ พอเห็น เอ่อ การลงทุนน้อยและได้ผลผลิตดีกว่านาปัง ก็เลยเพิ่มพื้นที่มาปลูก ตอนนี้จาก หนึ่งงานสองงานก็กลายเป็นมาเป็นห้าไร่นะตอนนี้ เอ่อ การที่ เราปลูกตรงเนี้ย มันมีรายได้ดีรายได้แบบมากกว่าการทำนาปังหลายเท่า อย่างเช่น ทำนาเนี่ยได้แค่ หนึ่งไร่เนี่ยแค่ได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่มะเขือเทศหนึ่งไร่เนี่ย ได้ รวมยังไม่หักค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท ต่อไร่ เอากันแค่ตรงว่าต่อไร่เนาะ แล้วทีนี้เรื่องการตลาดไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีตลาดไปได้ดีอยู่แล้ว ถ้าใครสนใจที่จะเอ่ออยากมาทดลองทำ หรือ อยากจะทำจริงๆหรือเป็นอาชีพเสริม หรือจะเป็นอาชีพแบบประจำอย่างเงี้ยให้ยินดีให้คำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางอำพรยาใจเกษตรกรตำบลเขาวังทองหมู่ที่ห้าบ้านวังตะยางค่ะก็จะช่วงนาปังก็จะเจอปัญหาจาก พวกแมลงระบาดแล้วก็ปัญหา น้ำไม่พอใช้ในการปลูกพืชค่ะก็ปัจจัยการผลิตมันก็เหมือนว่าลงทุนในรอบนาปังอ่ะต้นทุนมันสูงทำข้าวแล้วได้ผลผลิตที่น้อยผลผลิตไม่คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ รู้จักโครงการพืชหลากหลายจากการประชาสัมพันธ์ของเกษตรตำบลแล้วก็จากสำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางเหมือนพยายามหาพืชที่ปลูกทดแทนการปลูกข้าวในรอบฤดูนาปังเพราะเจอปัญหาเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในรอบฤดูหลังนาใช้น้ำน้อยแล้วก็ผลผลิตค่อนข้างจะคุ้มค่ากับการลงทุนแล้วก็ราคาค่อนข้างจะดีแล้วอีกอย่างเรามีแนวทางของเกษตรตำบลให้การสนับสนุนแนะนำเรื่องการกำจัดโรคแมลงโรค หนอนระบาดมีการมีคำแนะนำการใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยพืชสดใช้ปุ๋ยสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะได้ผลผลิต เหมือนคล้ายว่าเก้าสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไร่ แล้วก็ราคาผลผลิตค่อนข้างสูง แล้วเรามีการประหยัดน้ำ ส่วนเรื่องการฉีดยาเนี่ย การฉีดยาการกำจัดแมลงกำจัดหนอนเนี่ยจะพอๆกับข้าวเลยค่ะแต่ว่าราคาข้าวราคาข้าวจะถูกกว่าราคาข้าวโพด ราคาข้าวโพดจะได้ราคาที่ดีกว่าเราเป็นเกษตรกรที่ทำมาล่วงหน้าก่อนจะมีโครงการมาประมาณสอง สองปีแล้วแล้วก็เข้าร่วมผู้หลากหลายประมาณสามปีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภศรระบอบนะคะ เป็นเกษตรกรหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองสวงค่ะอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะอ่าตอนนี้นะก็จะมีการปลูกแตงร้านกับแตงกวาตอนนี้นะคะ มีสอง สองแปลง แล้วก็กำลังจะขึ้นแปลงใหม่ก็เป็นแตงกวาเหมือนกันกับถั่วฝักยาวอ่าพื้นที่ที่หนูปลูกคือพื้นที่เนี่ยสองไร่ สองไร่คือเราแบ่งแบ่งเป็นแตงร้านนะคะ แตงร้านหนึ่งไร่ แล้วก็แตงกวาอีกหนึ่งไร่ โดยแตงร้านหนึ่งไร่เนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์หนึ่งกระป๋อง ตาข่ายสิบสี่ปากคือเวลาเราขึงก็ขึงเต็มปากเลยค่ะ ได้สิบสี่ร่อง ผลผลิตต่อวันตกอยู่ที่ประมาณหกร้อยกิโลกรัมถึงเจ็ดร้อยกิโลกรัมถ้าเป็นช่วงไหนที่น้องพีคพีคคือน้องโตพร้อมๆกันในช่วงมีดประมาณมีดที่สี่มีดที่สิบเนี่ยก็จะได้ตันกว่าต้นทุนเหรอคะต้นทุนก็ สามหมื่น นิดๆในรอบแรกรอบที่สองที่ลงทุนก็ประมาณไม่ถึงหมื่น เพราะว่าเราลดต้นทุนไปเยอะในขึ้นในเรื่องเครื่องดึงน้ำเครื่องดึงน้ำก็ตก สี่ห้าพัน แล้วไงพี่แล้วก็ท่อตะข่ายตะข่ายปากละเจ็ดสิบห้าบาท นั่นก็คือลดลดไปเยอะอะค่ะ เราใช้หมุนเวียน ตะข่ายนี่เราจะใช้ได้เต็มที่เลยคือสามรอบ ค่ะ ปัญหาหลักๆที่เจอคือหนึ่ง โรคราน้ำค้าง จะเจอบ่อยมากในแตง เพราะว่าถ้าอากาศเปลี่ยนอย่างหมอกเยอะกลางคืน เช้าแดดร้อน น้องจะเริ่มเป็นราน้ำค้าง เราก็จะใช้ยาในการรักษา ถ้าแรก ๆ เลยเราก็ใช้ไตรโคเดอร์มา แต่ถ้าน้องไม่อยู่จริง ๆ เราต้องใช้ยาเฉพาะกลุ่ม เพื่อที่ว่าจะให้น้องใบไม่โทรม เพื่อว่าน้องจะได้เก็บอายุการการเก็บเกี่ยวอะค่ะ จะได้นานๆขึ้นไปอีก อ่าเข้าค่ะ เข้าโครงการพืชหลากหลายด้วยคือทำพืชหลังนาปีใช่ไหมคะ ก็คือพืชหลากหลายเนี่ยเราช่วงหน้าแล้งอะบ้านไหนที่ไม่มีน้ำช่วงแล้งนะคะ แนะนำเลยค่ะทำผักเพราะว่าผักอะใช้น้ำน้อย แล้วเราก็ดูแลง่าย ไม่จำเป็นจะต้องทำเยอะแบบเป็นไร่สองไร่คืองานครึ่งงานสองร่องสามร่องสามารถขายตลาดได้แล้วค่ะ แล้วก็แนะนำว่าให้ทำแบบปลอดสารพิษก็จะดีอีกเราก็จะนับจะรับราคาที่แบบมันสูงกว่าท้องตลาดได้ แล้วก็คนซื้อเขาก็โอเค ผักเราปลอดสารพิษนะเขาก็จะหันมาซื้อของเราเยอะขึ้น ค่ะ
อันนี้เป็นเพียงเสียงจากเกษตรกรบางส่วนที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับ ว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรก็ถือว่าโครงการนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉางแล้วนะคะ ทุกคนก็มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนโครงการเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองไปฟังกันนะคะ ว่าเขามีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนโครงการอย่างไรค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายพรพลสุขาลมครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำหรับโครงการพืชหลากหลายนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ ได้มีการประชาสัมพันธ์และรับสมัครเกษตรกรที่มีความสนใจ เกี่ยวกับโครงการพืชหลากหลายนะครับที่ส่งเสริมให้เกษตรกรลดพื้นที่การทำนาปังหันมาปลูกพืชหลากหลายครับให้เกษตรกรมีรายได้เสริม
โครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปังในปีนี้นะคะ บทบาทหน้าที่ในด้านธุรการก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างปัจจัยการผลิตค่ะ ให้กับเกษตรกรให้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร เราก็จะต้องดูในเรื่องของคุณภาพของสินค้าที่เราซื้อให้เขานะคะ ให้ถูกต้องและตรงวัตถุประสงค์ของเขาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประวิทย์เหล่าฤทธิ์เกษตรอำเภอหนองฉาง โครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปัง มีประโยชน์ต่อเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมาก ก่อให้เกิดความยั่งยืนทางรายได้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งเกษตรกรสามารถเลือกพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่
และนี่คือผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองฉาง สำหรับปีหน้าเราจะหยิบยกโครงการไหนมาพูดคุยกันอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ